สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง เป้ ซาวด์นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงบ้านๆของเฮานี่เองนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาทดสอบเสียงนะครับ เครื่องเสียงของผมนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมได้นะครับซ่อมแอมตัวนี้มานะครับ ซ่อม เอ็ม เอส เอ อี มานะครับก็ถือว่าใช้งานปกติแล้วนะครับเนาะ ก็มิที่ใส่กับท่าดาดีเจ็ดตัวเก่านะครับ ปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับ ไฟแรงมากเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบสามโวลต์ นะครับคอร์ดท่าดาครับ เด่นสองทางนะครับ อี คิว เอ็น ที เอส นะครับ สไลด์ยาวนะครับ สองสั้น แล้วก็ เอ็ม เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สองพันสี่ตัวเก่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงก็ยังเป็นชุดเก่านะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนตะแกรงใหม่นะครับ เป็นตะแกรง ห้างเพิงนะครับ ซื้อมาเฮ็ดเองนะครับ ซื้อมาใส่เองนะ ตอนนี้เสียงกลางใส่ได้ดอกหนึ่งนะครับ ดอกนี้ครับ แล้วก็แหลมดอกนี้ ดอกนี้ใส่บ่ได้นะครับ ไว้มันเบียดครับ ตัวเบสก็ใส่ออเดอร์หกคือเก่านะครับ ออเดอร์หกสิบห้านิ้วนะครับ สี่ร้อยวัตต์ ดอกอบอ้อมนะครับ ตัวนี้ก็ยังใส่ดอกเก็บคือเก่าครับ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปเร่งเสียงให้ฟังนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ตู้ออเดอร์ซี่ครับ ตัวนี้ สิบแปดนิ้วก็ยังไม่มีแอมครับนะครับ ก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ ครับ มิกเซอร์ตัวนี้ก็ขายนะครับ มิกเซอร์ซามิลานนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ หกร้อยรวมทรงครับ มือสองครับ แต่ว่าสภาพงามๆเลย เดี๋ยว ไปฟังกันครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเบสลงนะครับ ฟังตะกลางเบิง
ถ่ายคลิปอยู่ ให้ต้องขวาเลย โอ้มันหนักไปมั้ง เอาหนักไปเอาหนักไป วันนี้อยู่กับช่องเป้ชนะนะ พอเดิน นี่กูมาคนหนึ่ง บอบ่ต้องแหละบอนี่ พลาดมึงเอาจะหน่อย
พิเศษผู้สาวมือสองนำ ปลื้มใจจังแล้วเจอแม่ห่างมาจังเต็มตาหลอดนั้นนาอายุอาไปแล้วเกินสองสองหน้าตาหน้าตาก็ดีแถมมีเสน่ห์เป็นตัวของเดิมที่เคยครอบครองผู้ป่วยน้องไม่ได้ไงกัน
ครับผมเสียงกับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ